สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็มาพบกับครูแตนในชั่วโมงแนะแนวนะคะ วันนี้ ครูแตนจะมาชวนทำอีกแล้วนะคะเมื่อวาน เมื่อวานเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เราอ่านเนื้อเรื่องแล้วเราเราอธิบายเพิ่มเราเติมความรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ อ่านเนื้อเรื่องไปแล้วว่าใบโบกใบบัวทำอะไรใช่ไหมคะ อ่าไปโรงเรียนไปโรงเรียนอะไรบ้างไปโบกกับใบบัวไปเรียนที่ไหนใช่ไหมคะในส่วนของอธิบายเพิ่มเติมความรู้ใช่ไหมคะนักเรียนรู้จักสระเพิ่มเติม เพิ่มมาหนึ่งสระคือสระอะไรเอ่ยใครจำได้บ้าง ก็คือสระอือจำได้ไหมคะ ก็คือสระอือนั่นเองที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำพร้อมกันเด็กๆต้องเตรียม แบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะเตรียมดินสอเตรียมยางลบนะคะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดทักษะภาษากันนะคะ อ้าว ก่อนที่เราจะมาทำ นะคะครูแตนก็จะต้องทบทวนก่อน ว่าเด็กๆเนี่ยจำได้หรือไม่ว่าที่เราอธิบายเพิ่มเติมความรู้ไปเนี่ย อันนี้คือวรรณยุกต์อะไรคะ วรรณยุกต์อะไรใครตอบครูแตนได้บ้าง วรรณยุกต์อะไรลูกที่มีขีดลงมาอันเดียวเนี่ยเสียงวรรณยุกต์อะมีเสียงเอกกับเสียงโทอ่ะใบให้ มีเสียงเอกกับเสียงโทแล้วอันเนี้ยเขาเรียกว่าเสียงอะไรคะ เสียงอะไรเอ่ย เสียงเอกใช่ไหมคะ อ่าอันเนี้ยคือเสียงเอกนะคะถ้าใคร ใคร จำได้เก่งมากอ้าวถ้านี้เสียงเอกแล้วอันที่สองเสียงอะไร เสียง โทนะคะหรือเรียกว่าไม้โทนะคะ อ้าวทบทวนอันนี้สระอะไร สระอะไรคะสระอานะคะอ้าวมาอีกหนึ่งสระอะไร สระอีนะคะและสระอู สุดท้ายสระ อือนะคะ อ้าวทบทวนนะคะอันนี้เดี๋ยวครูแตนเอาเลเซอร์วงกลมให้ดูนะคะอันนี้คือ ไม้เอกอันที่สองคือไม้อะไรคะ ไม้โทนะคะ อันที่สามสระ อา อันที่สี่สระ อีนะคะเรียนไปแล้วนะอันที่ห้าสระอะไร สระอูและสุดท้ายสระ อือนะคะสุดท้ายคือสระอือสระอือถ้าไม่มีตัวสะกด จะมีตัวอะไรเคียงข้างอยู่เสมอตัวอะไรเอ่ย ตัวออ่างนะคะโอเคใครตอบได้เยี่ยมมากนะคะ อ้าวคราวนี้ เดี๋ยวเรามาดู แบบฝึกหัดกันนะคะเมื่อเด็กๆเมื่อเด็กๆได้แบบฝึกหัดทักษะภาษาแล้วนะลูกเปิดมาในหน้าที่เจ็ดสิบสามนี่นะคะ ดูที่มุมข้างล่างที่ครูแตนระบายสีเหลืองให้ดูนะคะ เจ็ดสิบสามเลขเจ็ดกับเลขสามนะคะ โอเคนะเปิดหรือยังพร้อมไหม พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับครูแตนเลย มันจะ อยู่ในข้อที่สามนะคะข้อที่สามโจทย์บอกว่าตอเออมอเติม เติมวรรณยุกต์ วรรณยุกต์อะไรวรรณยุกต์เอกและวรรณยุกต์โท นะคะในคำให้มีความหมายนะคะ คราวนี้เดี๋ยวทุกคนมาดูคำพร้อมๆกับครูแตน กอไอไกจอแอแจเห็นไหมคะ กอไอไกจอแอแจยังไม่มีความหมายเลย คำว่าไกต้องเติมต้องเติมสระต้องเติมวรรณยุกต์อะไรคะ กอไอไกไกไม้เอกไก ใช่ไหมคะ ต่อไปจอแอแจ แจไม้ โทแจนะคะจอแอแจแจไม่โทแจนะคะ โอเคนะคะเอ้าต่อไป ปออูปูและยออายาเราควรเติมอะไรลงไป ปออูปูปูไม้ไม้อะไรคะ ไม้เอกปูยออายา ยาไม้เอกยา ปู่ย่านะคะอ้าวคำต่อไป บออาบาบอไอใบ บออาบาบอไอใบไม่มีความหมายนะคะบออาบาบอไอใบ เราต้องเติมคำว่าต้องเติมวรรณยุกต์อะไรคะ บออาบาบาไม่เอกบาบาไม่โท บ้า บอไอใบ ใบไม่เอกใบ ใบไม่โท ใบ คำนี้อ่านว่าบ้าใบนะคะ เติมไม่โทสองสองพยางค์นะคะ อ้าวมาดูคำต่อไปนะคะชออีชออีชีมออือมือนะคะชออีชีมออือมือไม่มีความหมายชออีชีชีไม่เอกชี้ชีไม่โท ชี้นะคะมออือมือสสองพยางค์นี้อ่านว่าชี้มือนะคะ อ้าวต่อไปชออางอช้างนะคะชออางอช้างนออยนอย ช้างน้อยไม่มีความหมายนะคะนักเรียนเราต้องเติมวรรณยุกต์ไปชออางอช้างช้างไม่เอกช่างช้างไม่โท ช้าง นออยนอยนอยไม่เอกน้อยนอยไม่โท น้อยเพราะฉะนั้น อ่านว่าช้างน้อยนะคะเติมไม่โททั้งสองคำเลยนะคะ อ้าวคำต่อมา ปออินอปิน ตอโอโต ปินโตมีความหมายไหมลูก ปินโตไม่มีความหมายใช่ไหมคะ ต้องเติมอะไร ปออินอปิน ปินไม้ เอกปิ่นตอโอโต คำนี้อ่านว่าปิ่นโตนะคะ อ้าวคำต่อมา สออีสี หออาหา สีหาคืออะไรไม่รู้จักไม่มีความหมายเลย ไม่เคยเรียนเลย สีหาไม่มีนะคะ สออีสี สีไม้ เอกสี่ หออาหา หาไม่เอกหา หาไม้โท ห้า อ่านว่าสี่ห้านะคะ คำต่อไป ลอเอนอเลน นออำนำ เลนนำ ไม่มีความหมายเนาะ เลนนำ ไม่เคยเรียนเลย ต้องเป็นอะไรคะ ลอเอนอเลน เลนไม้ เอก เล่น นออำนำ นำไม้โท น้ำ อ่านว่าเล่นน้ำนะคะ อ้าว ต่อไป คำต่อไปนะคะ บอไอใบ มอไอไม ใบไม้ ใบไม้มีความหมายไหมลูก ไม่มีเลยเนาะ ใบไม้มันเป็นยังไงอะ ต้องเป็นยังไงคะ บอไอใบ ถูกต้องแล้ว มอไอไม้ ไม้ไม่เอก ไม่ ไม้ไม่โท ไม้ ใบไม้นะคะ อ้าว คำต่อไป มอไอไม้ ไม้อีกแล้ว ดอไอได ไม้ใด มีความหมายไหมคะ อ่านว่าไม้ใดเนี่ย ไม่มีความหมายใช่ไหมลูก ต้องเป็น มอไอไม้ ไม้ไม้เอก ไม่ ดอไอได ไดไม้โท ได้ อ่านว่าไม่ได้ โอเค อ่ะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ เริ่มจากคำที่หนึ่ง ไก่แจ้ ปู่ย่า บ้าใบ้ ชี้มือ ช้างน้อย ปิ่นโต สี่ห้า เล่นน้ำ ใบไม้ ไม่ได้ โอเค เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน โอเคไหมคะ ทันนะคะ อ้าว คราวนี้มาดูข้อสี่ ข้อสี่ให้ทำอะไร ให้เขียนขอเอียนอเขียนคออำคำ ให้เขียนคำ เขียนคำที่มีสระอา สระ อี และสระอู อ่า อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูก วิธีการคือให้นักเรียนเนี่ย หาพยัญชนะ พยัญชนะคืออะไร กอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นพยัญชนะหมดนะคะ แล้วเอามาเติมกับสระอา เช่น อ่ะครูแตน ของครูแตนเป็นกออากา เห็นไหมคะ ตออาตา อ่า ขออาขา และฝออาฝา นี่ อันนี้เป็นของครูแตน นักเรียนก็เอาตัวอักษรหรือพยัญชนะที่นักเรียนชอบ มาเติมลงไปนะคะ เขียนรอเลยกอไก่ตอเต่าขอไข่ฝอฝา แล้วก็เติมสระอาลงไปก็ได้นะคะ ต่อไปก็สระ บรรทัดที่สองก็เป็นสระอะไรคะนักเรียน บรรทัดที่สองก็เป็นสระอีนะคะ อาจจะเป็นกออี กีอ่า อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ของครูแตนเขียนไม่สวยเลย ลบก่อนนะคะ ของนักเรียนก็ขอให้เขียนสวยกว่านี้นะคะ อันนี้นักเรียนพอเข้าใจนะ เขียนพยัญชนะ เขียนคำที่มีสระอีและสระอูต่อนะคะ สระอา เอาตัวอักษรตามครูแตนเลยก็ได้นะคะ อ้าว ต่อไป อ่า ต่อไปมาดูหน้านี้ หน้านี้ให้ทำอะไร ให้ทำอะไรเนี่ย มีรูปมา มีช่องสี่เหลี่ยม มีอะไรเยอะแยะมากมาย ให้ออานออาน อ่านไม้เอก อ่าน รอรออะประยอโอคอโย อ่านประโยค และทำเครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรคะนักเรียนนี่ และทำเครื่องหมายถูกในช่องว่างให้ตรงกับภาพ ให้อ่านก่อน แล้วให้ดูรูป ให้ดูรูป ให้อ่านข้อความ แล้วใส่เครื่องหมายถูกไปในช่องว่างที่ถูก เช่น อันนี้ถูกก็ใส่อันนี้ เห็นไหมคะ อ่า แต่คราวนี้ลบก่อนยังไม่รู้เลยถูกหรือเปล่า ต้องอ่านข้อความก่อน อ่า คราวนี้นักเรียนดูข้อความพร้อมครูแตน ข้อความที่หนึ่งบอกว่า บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก หออิบอหิว หิวไม่โท หิว ปออินอปิน ปินไม้เอก ปิ่น และตอโอโต ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ประโยคที่หนึ่งนะ ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ประโยคที่สองบอกว่า ชออางอช้าง ช้างไม่โทช้าง นออยอนอย น้อยไม่โทน้อย ประโยคที่สองบอกว่า ช้างน้อย บอโอกอ โบก หออู หู ช้างน้อยโบกหู นักเรียนว่าข้อนี้เราควรใส่เครื่องหมายถูกในช่องบนหรือช่องล่างดีคะ ระหว่างใบโบกหิ้วปิ่นโตกับช้างน้อยโบกหู อ่ะเราก็ต้องมาดูที่อะไร มาดูที่ภาพ เด็กๆเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ค่ะขาวๆเนี่ยค่ะจ้องไปเลยนะก็คืองา งาแสดงว่าเป็นอะไรคะใบโบกหรือใบบัวที่มีงา ต้องเป็นใบโบกเพราะว่าถ้ามีงาจะเป็นช้างเพศผู้ใช่ไหม แล้วใบโบกในงวงของเขาเขาหิ้วอะไรอยู่ลูก หิ้วปิ่นโตเพราะฉะนั้น ข้อนี้ต้องใส่เครื่องหมายถูกตรงไหนคะช่องหนึ่งหรือช่องสอง ช่องไหน ช่องที่หนึ่งใบโบกหิ้วปิ่นโตนั่นเองอ้าวต่อมา ภูผา บอโอกอโบกมออือมือภูผาโบกมือนะคะ และชออางอช้างนออยอน้อยชออางอช้างไม่โทช้างนออยอน้อยไม่โทน้อย ช้างน้อยชออู ชูงออัวงอ งวง อ้าวข้อนี้บอกว่า ภูผาโบกมือเป็นอันที่หนึ่งอันที่สองบอกว่าช้างน้อยชูงวง เด็กๆคิดว่าเราต้องใส่เครื่องหมายถูกช่องบนหรือช่องล่างคะ ช่องนี้ บอกดูก็รู้เลยเนี่ย คนนี้คือใครคะ คือภูผาภูผาทำอะไร ภูผาโบกมืออยู่เพราะฉะนั้น ต้องใส่เครื่องหมายถูกช่องข้างบนใช่ไหมคะอ้าวต่อมา เออข้อนี้บอกว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกัน บอไอใบบอโอกอโบก หออิวอหิวหิวไม่โท หิ้ว ใบโบกหิ้วหิ้วอะไร ตออะตะ กรออากราไม่โทกราใบโบกหิ้วตะกร้า ใบโบกหิ้วตะกร้าอ่า ใบโบกก็เป็นช้างนี่อาจจะใช่อ้าวมาดูประโยคที่สอง บอไอใบบออัว บัว ใบบัวหออิวอหิวหิวไม่โท หิ้วใบบัวหิ้วกรออะกระปอเอาเปาไม่จัตวาเป๋า กระเป๋า ระหว่างใบโบกหิ้วตะกร้าหรือใบบัวหิ้วกระเป๋า นักเรียนว่าเป็นข้อไหนคะ อ้าวแล้วเราจะมีวิธีคิดยังไงเราจะรู้ได้อย่างไรว่านี่คือใบโบกหรือใบบัว เด็กๆก็มาดูให้ใกล้ๆเลยนะ จริงๆไม่ต้องใกล้มากก็ได้มันมีมันมีเทคนิคอยู่ใช่ไหมคะมันมีวิธีนะคะ เด็กๆดูช้างตัวนี้ซิว่ามีงาไหมมีงาสีขาวๆไหม มีไหมคะ ไม่มี ถ้าไม่มีง่ายมากถ้ามีงาคือใบโบกถ้าไม่มีงาก็คือใบอะไรคะ ใบบัว ไม่มีงาก็คือใบบัวเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเลือก ใบบัวหิ้วกระเป๋านั่นเองใช่ไหมคะไม่ยากเลยหรือนักเรียนก็สังเกตตรงรูปก็ได้เห็นไหมคะตรงงวงตรงงวงของใบบัว เห็นไหมคะ ตรงงวงของใบบัวเนี่ยค่ะ เป็นกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าของภูผาใช่ไหม อ้าวต่อไป ต่อไปนักเรียนมาดูหน้านี้นะคะหน้านี้ หน้านี้ให้ทำอะไรบ้างอ่า หน้านี้โจทย์บอกว่า ตอเออมอเติม เติมสระ อือ และอ่านด้วย อ่าเติมสระอือและฝึกอ่านด้วยนะคะข้อนี้ไม่ยากเลยแค่นักเรียนเขียนสระ อือลงไปนะคะสระอือ เขียนสระอือลงไปนะคะ เนี่ยนะสระอือลักษณะนี้นะคะ นักเรียนก็ต้องเติม ต้องเติมเนี่ยเติมขีดใช่ไหมคะสระอือ แล้วก็เติมตัวอะไรคะออ่างเพราะไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะแล้วก็เติมออ่างโหออ่างครูแตนไม่สวย แล้วก็เติมออ่างลงไปนะคะ วิธีการ เด็กๆก็เติมเลยเติมทุกคำนะคะเติมเสร็จแล้วทำไม นี่เช่นเขามีออ่างมาให้แล้วเราก็เติมสระอือและออ่างลงไปข้างๆนะคะ แบบนี้นะคะยากไหมคะอันนี้คือหน้าสุดท้ายแล้ววันนี้วันนี้ทำแค่นี้แหละนะคะเสร็จแล้วฝึกอ่านสระอือนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสระอือ ในหน้าแปดสิบห้าแล้วส่งคลิปมาให้ครูแตนดูในไลน์ส่วนตัวนะคะว่าอ่านถูกต้องหรือไม่ ออืออือบออือบือเนี่ยครูแตนอยากให้อ่านเท่านี้ อ่านเสร็จแล้วส่งคลิปมาให้ครูฟังบ้างนะคะว่าเด็กๆอ่านได้ถูกต้องไหมนะคะแล้วครูแตนจะรอชมนะคะผลงานของนักเรียนนะคะวันนี้ครูแตนก็ พาเด็กๆชวนทำทักษะภาษาเพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียน อ่านเก่งเรียนเก่งนะคะ จำสระได้ทุกตัวจำวรรณยุกต์ได้สะกดได้นะคะวันนี้พอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ